นะฮะใครเล่น TFEX S50 โดนกินไป10จุด <laughs> ถ้าไม่โดนกินก็โดน อะไรล่ะนักทุนอ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณวิทยาลักษณ์พรหมรัตนะสำหรับท่านที่ถาม RCL เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้ว RCL แล้วก็ SCC นะฮะ ที่คุณ ก๊อฟ วิทยาได้อธิบายให้กับนักทุนได้ติดตามกันนั่นเองนะฮะRCL สัปดาห์ที่แล้ว สวัสดีค่ะพี่ก๊อฟค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีคำถามเลยนะ RCL เป็นยังไงเพราะพี่ก๊อฟแนะนำเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ขายไหมหรือจะซื้อต่อคะ
ก็ อ๋อก็ถ้าแนะนำจากสัปดาห์ที่แล้วก็ขายไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันก็ได้ target เนอะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย RCL ตอนนั้นราคาอยู่ประมาณ 27 นะ ที่เป็นราคาปิดก่อนหน้าที่แนะนำอะค่ะ แล้วก็ ให้กรอบด้านบนเอาไว้ที่ระดับประมาณ 28 29 แล้วก็มีที่ 30 บาทนะคะ ขึ้นไป high อยู่ประมาณ 29.75 และณปัจจุบันอยู่ประมาณ 28.50 บาทก็ อยู่ภายใต้กรอบที่ให้ไว้อะค่ะ ดังนั้นก็เอาเป็นว่าในลักษณะของหุ้นเนี่ย คือตอนนี้ยังมีกำไรอยู่ เพียงแต่ว่าถ้าคนที่ขายได้กรอบด้านบนประมาณใกล้ๆ29 ไปถึงใกล้ๆ 30 ก็ได้กรอบมากกว่านะคะ ดังนั้นก็ยังให้กรอบเท่าเดิมอยู่ก็คือที่ระดับประมาณ 30 บาท ถ้ายังไม่ผ่านน่ะก็มองขายใกล้กรอบเนี้ยประมาณตั้งแต่ 29 ไปถึง 30 ก็มองขายเล่นรอบไปก่อนได้ค่ะ เพราะว่าตัวของจริงๆที่มาอธิบายไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือ ตอนนั้นเกี่ยวกับเรื่องของทางด้าน ที่มองว่าทางด้านของการเร่งเกี่ยวกับเรื่องของการส่งออกก่อนที่จะเกิดประเด็นวันที่ 9 กรกฎาคมนะคะ มันก็ทำให้หุ้นเหล่านี้มันมีแนวโน้ม rebound เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ให้ข้อมูลไว้ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนในวันนี้ ที่เป็นปูนใหญ่นะคะ วันนี้เราแนะนำมาที่ปูนใหญ่นะหมายความว่าเป็นตัวหนึ่งที่แนะนำแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็คือมีแนะนำปูนใหญ่ด้วยค่ะ เพราะว่าตัวของปูนใหญ่เองวันนี้ก็ยังมีแนะนำต่อนะคะ แล้วก็คาดว่าจะเป็นไปในลักษณะที่มีแนวโน้ม rebound แต่เป็น rebound ภายใต้กรอบนะ ก็คือยังไม่ได้กว้างเท่าไหร่ จากเมื่อวานปิดที่ 167 บาท ขอโทษเมื่อวานปิด 169 มองกรอบการ rebound เนี่ยภายใต้กรอบแกว่งประมาณสัก 167 ถึงระดับประมาณ 180 บาทนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะถึง 180 บาท มันก็มีกรอบแนวต้านประมาณที่ 178 แล้วก็ 180 บาทนะคะ ดังนั้นวันนี้ตอนเช้าจะเห็นได้ว่าตัวของปูนใหญ่เนี่ยไป high ที่ 177.5 ก็คือใกล้ๆกรอบ 180 อ่ะมันก็มีแบบ 2 อย่างก็คือว่า 1 ก็คือว่าภายใต้กรอบเนี้ยอยู่ภายใต้กรอบที่คาดหมายอยู่แล้ว เพราะว่าวันนี้ตลาดของหุ้นระดับราคาหุ้นเนี่ยเปิดไม่ได้สูงนักนะคะ เปิดไปอยู่ที่ 172 แล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นไปหา 177.5 ดังนั้นคนที่มีอยู่เนี่ยถ้าต้นทุนใกล้ระดับประมาณ 178 ไปถึง 180 เดิมเนี่ยก็ลอง make decision ดูว่าอยากจะมีการปรับเพื่อเปลี่ยนต้นทุนใหม่ไหม เพราะว่าถ้ายังไม่ผ่าน 180 เนี่ย หุ้นก็จะเป็นการ trading อยู่ประมาณเนี้ยคือประมาณสัก160ถึง180อะค่ะซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวก็ลงมาเล่นภายใต้กรอบเดิมเหมือนเดิมนะคะแต่ทีนี้อยากจะเล่าเรื่องของปูนใหญ่ให้ฟังก็คือว่าตัวของปูนใหญ่เนี่ยเผอิญตอนเช้าวันนี้เราได้มี present ไปบ้างของทางด้าน IV Global นะคะมันมีมุมมองคือเราเลือกเป็นหุ้น Stock Pick เขาเรียกว่าหุ้นเก็งกำไรในวันนี้เนี่ย คือทางด้านกรอบของการเก็งกำไรก็แนะนำเป็นส่วนหนึ่งส่วนในเชิงของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยนักวิเคราะห์ของ IB Global เขาบอกว่าตัวของปูนใหญ่เนี่ยมีการรายงานว่าจะขายหุ้นบริษัทที่ชื่อว่าจันทราอาสีซึ่งเป็นบริษัทที่อยู่ในอินโดนีเซียค่ะซึ่งเดิมเขาถือประมาณ 30% จะขายออกไปประมาณ 10% เพื่อให้มีการถือหุ้นต่ำกว่า 20% นะคะเพื่อที่จะทำให้ไม่ต้องรับรู้ loss ในตัวของกำไรขาดทุนนะดังนั้นในลักษณะตรงนี้มันก็เลยจะทำให้ตัวของปูนใหญ่เนี่ยมีงบที่ดีขึ้นอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่ทางด้าน IB Global มีการได้คอมเมนต์เขาเรียกว่าให้ข้อมูลไว้ในช่วงเช้าวันนี้นะคะทีนี้อีกอันนึงคือณวันที่ช่วงเช้าที่เราเลือกตัวของปูนใหญ่ขึ้นมาเป็นตัว trading วันนี้เรามองว่ามันน่าจะมีประเด็นความคาดหวังอื่นเพิ่มด้วยนะคะก็เลยลองไปไฟล์เอาข้อมูลมาก็เลยมีในบาง broker view ที่อาจจะไม่ใช่ IB Global เขามีมุมมองว่า ตัวของการเบิกจ่ายงบประมาณเนี่ยในช่วงของไตรมาสที่2จากภาครัฐเนี่ยมันจะมีความชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของจีนกับสหรัฐที่ได้ฉันทามติก็เป็นข่าวในเชิงที่สนับสนุนทางด้านบวกนะคะรวมถึงทางด้านของ spread ปิโตรเคมีที่ตัวปูนใหญ่ก็มีปิโตรเยอะดังนั้นในลักษณะตรงนี้ spread มันเริ่มฟื้นตัวกลับอะค่ะมันก็เลยเป็นปัจจัยที่สนับสนุนอันนี้มันก็เลยเป็นไปในลักษณะที่ทำให้ปูนใหญ่มีการ rebound กลับนะคะทีนี้พอเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยจากเมื่อเช้าไป high ประมาณ 177.5 ณ ปัจจุบันเริ่มย่อลงมาอยู่ที่ประมาณ 175 เนี่ยพี่เขาก็เลยมองว่าที่ระดับประมาณ 176 177 178 เนี่ยจะเป็นแนวต้านที่ อาจจะเจอในกรอบของวันนะคะและที่ 180 เป็นแนวต้านใหญ่ที่ยังไม่ผ่านก็อาจจะต้องมองขายเล่นรอบคนที่ยังไม่มีหุ้นก็ต้องรอแล้วล่ะเพราะว่าตัวหุ้นมันกำลังถูก take profit จากการที่เปิดแล้วเด้งไปค่อนข้างเร็วในช่วงของตอนเช้าที่ผ่านมานะคะก็เป็นตัวหนึ่งที่วันนี้ recommend ตัวของตัวปูนใหญ่แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็เคยมี recommend ตัวปูนใหญ่ไปบ้างในรอบ2สัปดาห์ก่อนนะ ก็ตอนนั้นหุ้นมันจะอยู่ประมาณ170นะคะแล้วก็ หวังว่าจะได้180แบบกรอบเนี้ยแต่ว่ากว่าจะได้180ก็ขยับมาถึง2 วีคอะ <laughs> 2 วีคถึงจะได้ก็ประมาณนี้นะคะ
ก็ แล้วตัวอื่นๆนะฮะพี่ก๊อฟอัปเดต
ตัวอื่นนะคะวันนี้ก็มี recommend ตัว Advance เพิ่มจริงๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มี Advance นะที่เป็นตัว recommend นะคะ
ใช่ใช่แอดวานกับ CPO
แต่ทีนี้ตัว Advance เดี๋ยวสัปดาห์นี้ก็มา recommend Advance ต่อนะแต่เพียงแต่ว่าในกรอบของ Advance เนี่ยเราให้กรอบไว้ว่าถ้าต่ำกว่าปิดต่ำกว่า280ก็ต้อง stop เก็งกำไรนะคะทีนี้ Advance เนี่ยมันมีความคาดหวังที่ไปในเชิงบวกก็คือเรื่องของประเด็นอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของการประมูลไอ้ตัวของคลื่นใหม่ ที่จะต้องมีภายในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนนะคะคลื่นใหม่เนี่ยถูกคาดว่าทางด้านของ Advance เนี่ยน่าจะได้ต้นทุนที่ต่ำลงอ่ะมันก็จะเป็นประโยชน์สำหรับตัว Advance แล้วก็อีกอันหนึ่งที่อาจจะมีข้อมูลที่พี่กำลังไปไฟเอาจากโบรกเกอร์ที่มี ข้อมูลในช่วงเร็วๆนี้เขาก็บอกว่าตัว Advance เองเนี่ยเขามีการทำ ร่วมกับทางด้านของ Gulf นะคะแล้วก็ทางด้านของ Singtel เนี่ยแล้วก็มี Advance ก็คือทำให้ตัว Data Center อันนี้ก็จะเป็นตัวกระตุ้นเกี่ยวกับเรื่องของทางด้านของความคาดหวังในเชิงของก็เรียกว่าธุรกิจที่มีการเพิ่มเติมนะคะส่วนไอ้ตัวของผลประกอบการไตรมาส 2เขามองว่าถ้าควบคุมต้นทุนได้ดีเนี่ยมันจะทำให้ผลประกอบการเนี่ยมันมีแนวโน้มโตต่ออะค่ะทีนี้ Advance เองเนี่ยในช่วงของที่ผ่านมาเนี่ยมันก็คือส่งสัญญาณเป็นไปในเชิงที่พยายามที่จะ rebound กลับแล้วก็เด้งภายใต้กรอบที่จะเป็นบวกแต่ว่าก็ทำได้ไม่ค่อยเด่นเลยในรอบ2สัปดาห์ที่ผ่านมาแต่มันก็ยังคงเป็นไปในกรอบที่พอได้อยู่นะคะทีนี้กรอบแกว่งเนี่ยเราก็มองว่าอาจจะเป็นการแกว่งตัวภายใต้กรอบของการแกว่งประมาณ285ถึงระดับประมาณสัก295บาทนะคะทีนี้ถ้าสมมุติมีการปิดต่ำกว่า280ก็ stop เก็งกำไรไปนะคะก็แสดงว่าตัวของ Advance ก็จะดูอ่อนกว่าที่เราประเมินเอาไว้อันนี้ก็ให้ข้อมูลเอาไว้เพราะกรอบของวันนี้กับกรอบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคล้ายๆกันเลยดังนั้นถ้าปิดต่ำกว่า280ก็ stop เก็งกำไรไปนะคะ
ก็ตามต่อ
ก็วันนี้มีก็มี Advance กับมีปูนใหญ่ที่วันนี้ recommend ก็จะมีอีกตัวหนึ่งแต่เป็นตัวเล็กอ่ะคือเป็น SJWD นะคะ ตัว SJWD เนี่ยมันมาในฐานะที่เป็นโลจิสติกเมื่อวานนี้มันมีการปรับขึ้นไปค่อนข้างดีไปปิดตลาดที่9บาท10ตังค์แต่ว่าเราก็มองว่าเป็นแค่ trading แค่ภายใต้กรอบเท่านั้นเองนะคะแนวต้านจะอยู่ประมาณ9บาท20 9บาท30แล้วก็แนวต้านใหญ่จะอยู่ประมาณ9บาท40อ่ะดังนั้นโดยกรอบแกว่งก็จะอยู่ประมาณสัก8บาท80ถึงระดับประมาณ9บาท40ถ้ามีการปิดต่ำกว่า8บาท50ก็ stop เก็งกำไรไปอันนี้เพียงแต่ว่า ในภาวะที่ตลาดดูอ่อนแรงแล้วก็ตลาดดูมีปริมาณการซื้อขายจำกัดมากอะค่ะหุ้นที่จะเลือกต่อการเก็งกำไรมันก็จะจำกัดลงทุกทีทุกทีนะดังนั้นก็พยายามหามาในแต่ละวันก็ยังดีในแต่ละวันที่หามาได้ก็ยังมีหนึ่งตัวที่มันก็เป็นไปในทิศทางที่เด่นกว่าตลาดเยอะใน ทุกๆวันที่หานะคะแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็จะมีหุ้นที่อาจจะไม่ได้ตามกรอบเหมือนกันดังนั้นก็จะเอาจุด stop ต่อการเก็งกำไรไว้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะอ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องอื่นๆไม่มีนะที่
ก็ เรื่องอื่นเนาะก็ไม่ค่อยมีอะไรก็เหมือนเดิมที่ทุกคนมีอยู่อ่ะก็คือก็คงต้องติดตามปัจจัยตอนนี้ตลาดเองเนี่ยมันคือเราไม่ได้มีปัจจัยเรื่องของการคาดหวังเรื่องของการกระตุ้น GDP เพิ่มอ่ะเพราะว่าอย่างเช่นเม็ดเงินของ 1.57 แสนล้านบาทก็ยังต้องรออยู่เพราะว่าคนแห่ขอเข้าไปเนี่ยเกินวงเงินไปตั้งเท่าตัว จาก 1.5 เอากลมๆนะจาก
อืม
150,000 ไปเป็น 400,000 นะคะก็เกือบ2เท่าอ่ะนะคะ
ค่ะ โอ้
ก็ต้องดูกันอีกทีว่าประมาณก็จะต้องเอาตัวไหนถูกตัดออกตัวไหนจะได้แต่ว่าโครงสร้างใหญ่ๆก็ไปที่เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเรื่องน้ำเรื่องคมนาคมเรื่องของชุมชนนะคะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ส่วนทางด้านการเมืองก็คงต้องติดตามแพทยสภาในวันนี้ด้วยแต่ว่าในลักษณะเข้าใจว่าเรื่องของการที่ศาลฎีกาจะพิจารณาถูกเลื่อนออกไปใช่ไหมม่อนเป็นวันที่23ใช่ป่ะ
อันนี้ไม่ได้ตาม
อ๋อไม่ตามเนอะแต่ว่า
เบื่อรำคาญ
พี่ก็เห็นข่าวตอนเช้าอ่ะคือตอนแรกที่เราทำ
<chuckles>
paper ตอนเช้าอ่ะมันจะยังอยู่วันที่13แต่ว่ามาเห็นข่าวหลังจากที่ส่ง
อืม
paper ออกไปแล้วเนี่ยก็คือว่าจะมีการเลื่อนให้ข้อมูลเพิ่มวันที่23
ค่ะ
ก็ถ้าเป็นไป
แค่เรื่องหุ้นก็เครียดแล้ว ตามเรื่องการเมืองอีกก็
<laughs> โอ้
double เครียด
ก็ <laughs> ไม่อยากตามเหมือนกันแต่จำเป็น <laughs> ก็ประมาณนี้ดังนั้นเอาเป็นว่าตลาดเองอ่ะ
เรื่องหุ้นก็จะตายอยู่แล้วเรื่องการเมืองอีก อะไรนี่ประเทศไทยเนี่ย
ตลาดเองมันขาดปัจจัยอะค่ะแล้วการเมืองก็มากดดันด้วยดังนั้นในลักษณะของปริมาณการซื้อขายมันก็จะบางลงอะบางลงทุกวันจนประเภทคนทำงานก็
ค่ะ
เหนื่อยมากทุกทีเรื่อยๆนะคะเพราะปริมาณการซื้อขายมันก็คือชีวิตของคนทำงานนะ ดังนั้นในลักษณะของปริมาณการซื้อขายที่จากเราเคยอยู่แสนล้านอะ
ค่ะ
ทอนมาเรื่อยๆจนกระทั่งตอนนี้เรามาอยู่ต่ำกว่าเมื่อปีที่แล้วยังอยู่ 30,000 กว่า 40,000 นะตอนนี้ต่ำกว่า 30,000 มาอยู่ที่ 20,000 กลางๆอ่ะมันน้อยมากอ่ะน้อยจนแบบ
เงินมันหายไป80,000เนี่ย
เงินมันคือตอนนี้เราเหลือแค่
เหลือแค่ 20,000เนี่ย พอๆก็พอร์ตเราอะ100,000ก็เหลือ20,000เนี่ย
เหลือ 25% อ่ะ เหลือประมาณ 25%
เนาะมองภาพแบบเปรียบเทียบให้เห็นภาพเลยนักลงทุนเนาะใช่ไหม
อืม อืม ค่ะ บางคนก็บอกว่าหาย
นักลงทุนบอกว่าเลื่อนไป23นี่พี่กอบ
ใช่ไหม 23
มีเวลาไปตามการเมืองอีกแล้วเนี่ย
<laughs>
ค่ะ
แสดงว่า trading เก่งอะไรเงี้ยตามการเมืองดังนั้นในลักษณะของตรงเนี้ย
ค่ะ ตามทุกเรื่องเลย
<laughs> แสดงว่าก็แทนที่จะเป็นวันที่13เขาอาจจะไม่อยากได้ศุกร์13ไง ดังนั้นก็ขอเป็นวันที่23แทนนะคะค่ะ
สาม สุด 13เป็นวันไม่มงคล
ศุกร์13ก็คือวันศุกร์13เวลาเราดูหนังต่างประเทศมันออกมาตั้งแต่เด็กอ่ะ
สยองขวัญ ได้พี่กอฟ
<laughs> นะคะก็ประมาณนี้นะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่กอฟอ่ะชีวิตก็ไม่รู้จะมี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ลมหายใจกันอย่างไรก็ต่อไปขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็เป็นไอเดียพี่กอฟนะคะก็ตามหุ้นแอดวานซ์ต่อมีประเด็นบวกมันไม่รู้จะเลือกตัวไหนแล้วนะฮะแล้วก็ Trading SGWD นะคะก็เป็นลูกของ